มาช่วยค่ะ
<laughs>
It's time to play the music. It's time to back yellow.
ไปยิ้มหน่อย ตอนนี้ปั๊บปั๊บบรรยาภาคว่ากันเริ่มเดิน
ตอนนี้กำลังเริ่มเดินค่ะ เมคอัพยังเต็มเต็มเดี๋ยวพอโดน จุดที่เป็นจุดสตาร์ท เราเห็นไหมอันนั้นนะอันนั้นนะอันที่เหมือนกับคนหน้านอนหน้าหงายแล้วมีจมูกแบนๆ
เออ
ที่เรากำลังจะไปกัน กำลังจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆไอ้หนึ่งจุดหกโลที่เดินไปแล้วไม่ต้อง
โหดไหมครับ ไม่ ครับ แป๊บแป๊บ อ่า ถึงตรงที่เรียกว่าคะเนียง ป๊าป๊ามายืนตรงนี้หน่อย
ต้นไม้นั่นนึกว่าที่เรียกว่าต้นไผ่
ไม่ใช่มั้ง
แล้วก็กำลังติดต่อกับต้นไม้อยู่ แล้วกำลัง ส่งพลังไปแล้วก็ลงไปถึงรากลึกที่สุดถึงที่ core of the earth ส่งพลัง หุบกะเหรี่ยงค่ะ
เราอยู่บนหุบกะเหรี่ยง ตอนนี้เรานั่งชมวิว วิวข้างหลังสวยเชียว ดูสิ เอ๊ะแป๊บ ปีนเลยถ่ายให้
เตอร์นะคะ ถ้าคุณอยากจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ตกเขาก่อน
เนี่ย
ไปขึ้น มองน้ำน้ำมองน้ำมองน้ำน้ำมองน้ำ
นี่แน่ เราก็มาถึง
บนสันยะช้างน้อยคือหัวช้างน้อยนั่นเอง
อืม
ลงจากหัวช้างน้อยก็เป็นบริเวณกลางเต็นท์
เดี๋ยวเราจะถ่ายวนไปรอบๆ ดูวิวรอบๆ
The hills are alive with the sound of music. Ooh. <laughs> The song I have sung for a thousand years. Ooh. <laughs> The hill fills my heart with the sound of music. Ooh.
กระโดดเปล่า
หนึ่ง
เรามาถึงยอดเขาแล้ว
Almost there.
เขาอยู่ไหนคะชี้ชี้ชี้ตรงไหนคือสันคมมีดคะ
นู่นคือสันคมมีดเลย นี่คือส้วม
ได้กลิ่นเลยอะ
อืมอืมแล้วเลย ถึงแล้วที่กางเต็นท์นี่คือเต็นท์ของเราคืนนี้
เขาถือนี่
วิมานของเรา
บ้านเต็น
บ้านเต็นท์คือวิมานของเรา ตอนนี้เรากำลังจะไปต่อคิวขึ้นสันคมมีด ซึ่งเป็นที่ที่สูงที่สุดของ
ข้อที่หนึ่งนะฮะเชื่อฟังพนักงานเจ้าหน้าที่โดยเคร่งครัดนะครับ นะครับ อ่าข้อที่สองครับเวลาขึ้นนะครับ เริ่มตั้งแต่สิบห้า
โอ้ยเอเวอเรสต์ไม่เดินถี่ขนาดนี้
ทีขนาดนี้เอฟเห็นในรูปเหมือนสนามหลวงเลยค่ะ
ไม่ดีขนาดนี้เจอปลา
ไป เดิน
เดินห่างกันนี้
หลังๆเขามีทัวร์หลายทัวร์ก็จะเดินติด
เรากำลังจะเดินขึ้นไปบนยอดเขา
เอ้ยอันนี้สวยดีนะ มองลงไปค่ะ ตึ๊ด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  I'm gonna be a mighty king with enemy beware. Well, I never seen.
เราสองคน อยู่บนยอดเขา
กำลังจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์
เออ โคตรสูงเลย
แล้วแต่อัน
ไปไประวังไปไประวังค่อยๆช้าๆ
ฉันจะขึ้นยังไงเนี่ย
ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินค่ะ
คลานเลยคลานเลย
คลานเลยคลานเลย ใช่
หรอ ยอดเขาอะไรนะสันคมมีด
<laughs>
เขาช้างเผือกค่ะ
ช้า
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
ๆเรามาถึงแล้ว
ถ่ายป้ายยัง
เราทำท่าช่วยหน่อยเลย
มาเร็ว
เย้ ไม่เคยปีนเขาที่น่ากลัวเท่านี้มาก่อนเลย
ที่เป็นหินก้อนๆนะเนาะ
ทางก็แคบแคบ
สันคมมีด
ใช่ สันคมมีด มันควรจะ นะ เขาเรียกว่าสันคมมีด เป็นที่ที่แคบที่สุด
เอาพี่ดิมอย่าเถิบมาดิ
เป็นที่ที่แคบที่สุด เราต้องห้อยโหนโจรทะยานลงไป แล้วไม่อย่าพึ่งนะเดี๋ยวหันแกวกล้องเก็บก่อน แกวไปแล้วอยู่ตรงนั้นอะ เราสองคน พ้น สันคมมีดมาแล้ว ปั๊บบรรยายเรื่องสันคมมีดสิ
สันคมมีดก็คือหิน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 กว้างแบบแค่ไม่ถึงครึ่งเมตรอะค่ะ ที่เราจะต้องไต่ขึ้นไปอะ
ใช่
น่ากลัวมาก
มันน่ากลัวมาก แต่ก็สนุกดี
ค่ะ
ก็ระหว่างที่เราขึ้นไปเดินนะฮะเชฟก็ขี่มอไซค์ลงไปสิ
โอ้ยเอาเลยกิน เรากำลังเตรียมตัวกลับ เดินลงไป
ภาระ
เราต้องมุ่งมั่นในการลงไปเข้าส้วมสุดชีวิต เรากำลังเดินลงแล้ว นี่เขาหันมายิ้มเลย นี่เป็นการเดินลง เราจะเดินลงไปหมู่บ้านอีตอง ซึ่งอยู่ห่างไปแปดกิโลเมตร
นี่คือการฝึกนะคะฝึกตกมาเยอะเลยนะคะ
ขณะนี้เรากำลังเดินผ่าน พื้นที่ที่น่ากลัวที่สุดคือห้องน้ำ นี่คือส้วม bye bye ไม่รู้ข้างหลังนี่สวยว่ะดูสิ หมอกสิ
ไม่แต่ต้องซ่วมยังสวยเลยอะ
กระโดดกระโดดกระโดดแววแวว
สาม
ว่าไม่วิดีโอ
สองหนึ่งทุกอย่างสีทอง
หมุนตัว นั่นคือยอดเขาที่เราลงมากัน <laughs> สู้กับเสือ
ทริปนี้ หลังจากเดินข้ามเขามาแล้วแบบ ห้าสิบ ลูกทำให้เราได้เรียนรู้อย่างหนึ่งว่า เครื่องจักรชีวภาพอันเนี้ย มนุษย์เนี่ยมีศักยภาพมากกว่าที่เราคิดเยอะ ที่ที่เครื่องจักรเครื่องยนต์รถมาไม่ได้ เรามาได้ It's time to play the music. It's time to light the light. It's time you meet the Marvel of the Muppet Show tonight. It's time you put on makeup. It's time.
ไปเร็ว
จุดตั้งต้นที่เราเดินขึ้นเขาแล้วนะคะ
เราสำเร็จลุล่วงภารกิจในการพิชิตยอดเขาช้างเผือกไปได้
ช้างเผือกไม่เลือกวัดใจค่ะ รับทุกคน